Bounce. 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 I got a bottle of
ยินดีต้อนรับสู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด Story แมนยูเบนเข็มเอริกเทนฮากพิจารณาวูฟสตาร์รูเบนเนเวสแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ยืนยันการลงนาม list ของลิซันโดมาติเนสแต่เอริกเทนฮากยังคงอยู่ในตลาดสำหรับการมองหากองกลางที่มีรูเบนเนเวสเข้าแถวเพื่อเป็นตัวเลือกแทนดีลของแฟรงกี้เดยองนะครับรูเบนเนเวสเป้าหมายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโฟกัสอย่างเต็มที่ในฤดูกาลหน้ากับกองกลางของวูฟแฮมตันทีมปัจจุบันของเขากองกลางชาวโปรตุเกสรายนี้จุดประกายตลอดทั้ง ห้า ฤดูกาลหลังที่โมลินิวตกเป็นข่าวอย่างหนักว่าจะย้ายออกจากสโมสรในพรีเมียร์ลีกในช่วงซัมเมอร์นี้ อันที่จริงเมื่อสิ้นฤดูกาลที่แล้วเนเวสโบกมือลาแฟนบอลของเขาและยอมรับว่าเขาไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร สิ่งเดียวที่ฉันสามารถบอกคุณได้ในตอนนี้ คือทุกคนรู้ว่าฟุตบอลเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร ชีวิตของเราเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร อาชีพของเราสั้นจริงๆ เราจำเป็นต้องใช้โอกาสที่เรามีรูเบนเนเวสกล่าว อย่างไรก็ตามด้วยเวลาเพียง สาม สัปดาห์ก่อนที่ฤดูกาลใหม่จะเริ่มขึ้น เนเวสยังคงเป็นผู้เล่นให้กับวูฟแฮมตันและอยู่ในทีมในแคมป์ฝึกช่วงซัมเมอร์นี้ยังคงเชื่อมโยงกับการย้ายไปยังถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อดีลของแฟรงกี้เดยองเป็นดีลที่น่าผิดหวังสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดค่าธรรมเนียมการโอนเริ่มต้นจำนวน ห้าสิบหกจุดสอง ล้านปอนด์ได้รับการตกลงเพื่อเซ็นสัญญากับบาร์เซโลนาแต่ข้อตกลงกับผู้เล่นยังไม่ได้รับการสรุป เอริกเทนฮากระบุว่าอดีตผู้เล่นของเขาเป็นเป้าหมายสูงสุดของเขา และเขายินดีที่จะดำเนินการจนถึงเส้นตายเพื่อลงจอดรูเบนเนเวสนักเตะวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้มีความผูกพันเป็นพิเศษกับกองเชียร์ของวูฟแฮมตันนับตั้งแต่เซ็นสัญญากับสโมสรเมื่อพวกเขากำลังย่ำแย่ในการแข่งขันแชมเปี้ยนชิพในปี สองพันสิบเจ็ด และเขาเสริมว่าเขาตั้งตารอที่จะได้เห็นพวกเขาลงเล่นในสเปนในสัปดาห์หน้า ความต้องการเสริมแดนกลางของยูไนเต็ดยังคงดำเนินต่อไปนะครับแม้จะบรรลุข้อตกลงกับอาแจกเพื่อเซ็นสัญญากับลิซันโดมาติเนสชาวอาร์เจนไตน์ที่สามารถเล่นได้ทั้งแนวรับและกลางสวนได้จะเซ็นสัญญา ห้า ปีที่โอลด์แทรฟฟอร์ดและติดตามไทเรลมาเลเซียและคริสเตียนอีริกเซนผ่านประตูที่แคริงตันมาลุ้นกันนะครับว่ากองกลางตัวรับนี้หากไม่ได้แฟรงกี้เดยองมาจริงรูเบนเนเวสจะเป็นตัวเลือกของเอริกเทนฮากหรือไม่
Off. Two red devil looking eyeballs, and I finna turn up when the night falls. If you hear a siren, then it's my fault. Jump in my whip, baby, let's ride. We ain't gonna stop at a red light. And I'ma take shots like a tech nine.